มีวิธีใดทำให้น้องสาว ฟิต & เฟิร์ม ได้
โอ้โห หนูนี่คำถามระดับนานาชาติเลย ปัญหาใหญ่เนี่ยเริ่มแรกก็คือพวกเธอผิวหนัง fit and firm หรือยัง ยัง ผิวหนังมันจะ fit and firm ได้ต้องมีอะไรต้องมีคอลลาเจนใช่ไหม ต้องมีอิลาสตินใช่ไหม จะมีคอลลาเจนอิลาสตินให้ผิวมัน firm มันเด้งมันเนียนมันนวลได้ต้องมีฮอร์โมนเพศหญิงเข้าใจไหมครับ ฮอร์โมนเพศหญิงสาวๆมีทุกคนไหมมี มันต้องสร้างเป็นวงจรการสร้างฮอร์โมนนะครับและถ้าเราอยากให้ฮอร์โมนดีเราต้องทำอย่างไร เราต้องนอนเก่งมากเลยรู้กันอยู่แล้วเราต้องนอนหลับสนิทก่อนเที่ยงคืน ถ้าต้องปิดไฟนอนให้สนิทต้องไม่มีสัญญาณรบกวนการนอนนั้นจึงจะเป็นตามที่เขาเรียกว่านาฬิกาชีวภาพหรือวงจรการสร้างฮอร์โมนเข้าใจไหม นะแต่เดี๋ยวนี้เธอเล่นนอนตีสองบ้างนอนตีสามบ้างฮอร์โมนเธอไม่มีเธอก็เหี่ยวตั้งแต่หัวถึงเท้า เข้าใจนะสุขภาพดีสุขภาพน้องก็ดีแต่ยังไงก็ตามก็ต้องสอนกันบ้างเนาะ อ่ะ ผู้ชายผู้หญิงทุกคนนั่งตัวตรง นั่งตัวตรงอ่ะสอนนะอ่ะตั้งตัวตรง เอามือประสานหน้าตักสิครับ เอามือประสานผมประสานมือเดียวนะเพราะอีกมือต้องถือไม้เนาะ ประสานหน้าตักนะหายใจเข้าเต็มที่ เต็มที่เต็มแรงเลยนะกั้นใจนิ่งเขมวท้องแล้วก็ขมิบก้น โอเคนะ เอาใหม่ใหม่หายใจออกก่อนเอาจริงนะ หายใจเข้าเต็มที่ กั้นใจนิ่งเขมวท้องขมิบก้นนับ1 2 3นับถึง10แล้วปล่อย โอ้ เหนื่อยเลย อ่ะทีนี้น้องๆดูนะเวลาน้องหายใจเข้า กั้นใจนิ่งกระบังลมยืดเลยไหม หลังตึงไหม หน้าท้องตึงไหม พอน้องขมิบก้นตามไปปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานที่มันเชื่อมด้านหน้าด้านหลังมันยกขึ้นไปเลยไหม ยกไหม ยกก็คือเวลาที่เราขมิบก้นน่ะเราทำให้กล้ามเนื้อของน้องสาวเราบีบเข้าไปใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่ไหม แล้วถ้าเราบีบเข้าบีบออกบีบเข้ามันจะแข็งแรงไหม ตกลงอยากรู้ไหมว่าจะต้องทำวันละกี่ครั้ง โอเคมันมีสำนวนเก่าขมิบวันละร้อยไม่ต้องกลัวเมียน้อยราวี โอ้ยมันแปลว่าอะไรอ่ะ มันก็แปลว่าถ้าเราทำแบบนั้นเราจะเป็นสุดยอดฝีมือหญิงสาวในแดนดินใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับชายหนุ่มทุกคนจะต้องหลงไหลเมื่อเข้าไปอยู่ในส่วนนั้นของน้องสาวเราใช่ไหมครับ โอเคเข้าใจแล้วนะทำได้นะ ทำได้ทุกคนไหมครับ เอาอีกทีหายใจเข้า กั้นใจนิ่งกระแบวท้องขบิบก้น โอเค
รักคืออะไร